มารวย ครับ วันนี้ช่วงเที่ยงๆครับมารวยครับ แล้วปะแล้วปะ ครับมารวยครับคืออ้าวมื้อนี้ประตูเปิดครับ ครับ มารวยครับ บ่ไปใส่ เอาละเอาละ มารวยครับมาจอบอยู่ข้างสาครับ ดินครับ ครับมื้อนี้ประตูเปิดครับมารวยก็สะดวกแหน่จักหน่อย เทิงออกเทิงเข้า ช่วงเที่ยงๆครับ หาครับหาจักหาหยังมารวย อ้าวว้าว สิปีนรั้วเพิ่นแล้ว เออครับมารวยครับ รวยๆ รวย เข้ามาข้างในเลยครับ
เก่งเลยเก่งลงได้
อ้าว
นี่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 
เอาที่สบายใจแล้วรวย เออใส่ต่อใส่ต่อ กองดินครับหายครับ บางกองครับ รถรถเพิ่นมาขนเหรอครับ ครับส่วนมารวยก็สิประมาณนี้ครับ รวยๆ เออเออ จักหาหยังมารวยก็เลย โลกเลขโลกเลขอยู่ ครับ ด้วยผิดสังเกตว่าดินหายไปไสว่าซั่น เออ บรรยากาศครับช่วงเที่ยงๆครับเอาเอามีการหาหนูอีก ไปแล้วครับไปแล้ว ด้วยครับ ต้นไม้ครับต้นตะกบครับ ยังอยู่อยู่ครับ ครับ หลายเดือนแล้วครับมาบ่ได้อันนี้มันก็บ่ได้อนุญาตครับแต่ว่าประตูเปิดก็เลยเขามาถ่ายครับถ่ายได้ครับ ต้นตะขบครับมีนก ป่าหญ้าก็งามครับ น้ำยังท่วมอยู่เด้ครับป่าหญ้านี่ลงไปบ่ได้ครับ บรรยากาศครับ ครับส่วนมารวยครับก็สิประมาณนี้ครับ สระน้ำมันคือเก่าครับ มารวยค่อนข้างสิเข้าไปในครับ เลยเลย ครับส่วนมารวยครับ เข้าไปแล้วครับ ประตูเปิดแต่ว่ารถก็บ่เข้าไปครับ เพราะว่าเพิ่นบ่อนุญาตครับ บรรยากาศครับเลยเลย ใส่นอบัดนอ มิดอิ่มซิมอยู่ครับส่วนมารวยครับเอาเอาเอาจับเร็วๆว่าสะดวกครับเออแล่นโล่งๆเร็วเลยว่า มีปัญหาครับมาฮอดก็คาบเลยขวด เอาพารวยครับ เลยเลยเฮ้อ กินแปลกๆซะเลย <laughs> เออ ครับมื้อนี้ปลาค่อนข้างสิหลายครับ ครับขึ้นแต่ละตัวครับ บอนบัวตัวใหญ่ๆครับ ครับเบิ่งครับ ขึ้นแต่ละตัวสวายใหญ่ครับ นี่ตัวใหญ่ครับ ครับ อันนี้ขอบขอบสามันครับ ครับส่วนมารวยก็ แดดร้อนครับแดดร้อนมันช่วงเที่ยงกว่าๆครับ มารวยก็บ่ค่อยคึกคักปานใดมื้อนี้ ครับมารวยก็สิเล่นแต่อยู่ในร่มเอาเอา เออเคลียร์ไป ดิน เพิ่นตักออกครับ อันนี้สิเป็นต้นขามครับร่มขามครับเย็นดีครับเย็นดี ครับ มารวยก็เริ่มสิ ถือกินหนู <laughs> สิหาหนูเอาเอา ให้ลงไปเด้อ มาพี่มาพี่เร็ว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 ครับมารวยกับมันเลยครับ ยังไงต่อ ไปแล้วครับ เออเอาเอาเอาเออหากินเก่งอะหมอนี่ เรื่อยๆ ไปแล้วไปแล้ว ครับ เอาเอาเออเอา เออเอาเอา เอาโอ้ เอาเอาลมดีครับลม ลมแห้งครับ ครับพารวยม่วนเลยครับเอาเอา ไปแล้วครับเอาจักเสียวขวดได้เอาเอา ครับฝากหนึ่งคาบเอา เออเออเอา โอ้โห เออ เออเอา โอ้ม่วนเลย ครับไปแล้วครับ เฮ้อเฮ้อได้ขวด กัดบ่อยู่ เอาเอาติดเฉียว เออ เออเห็นได้ต่อ ไปแล้วไปแล้ว ครับเอาแล้ว เออเออ เมื่อยครับเมื่อย เออเริ่มสิเมื่อยแล้วเอาเอาเอา ไปแล้วครับ นี่สิเป็นพื้นปูนครับ เลยเห็นได้ต่อเมื่อยอยู่ เอา เอาอีกแล้ว เล่นไปว่าตกไปอีหลีครับ เอาเลย เห็นได้ต่อ ขึ้นได้บ่เนาะบัดเนาะ เออ เลิกไปด่าแล้ว เรื่อยๆ เย็นครับเย็น คนกลางเอาเอาขยับอยู่ขยับอยู่ ขึ้นเอาเอา ของเคี้ย เออเอา ใส่ต่อเออเออเอา โอ้ เอา
ครับมันสนุกเลย
ขึ้นแล้วขึ้นได้วะเนาะสั้นเลยครับบางนี้ เออไปหาขวดครับสิไปเอาขวดซะด้วยวะ นี่ตัว เอาเอาของเคี้ยไป ขึ้นได้ เอาขึ้นมาขึ้นมาเลยเร็วขึ้นมา เอาอึ๊บอึ๊บโอ้ได้อีหลีเอาเอาตกอีก เออ เลย เมื่อยเลยว่าเมื่อย กำลังพิจารณาอยู่เมื่อยแห้ง ขึ้นจากน้ำมาสองงามสองเงยอยู่เลย เอ๊ะไหนโอ้โหเออ ใส่ต่อเลยบอกว่าโอ้ มันคือเลิก ครับพารวยครับ อยากจะขึ้นมาแล้วก็มาซ่อมครับ เปียกครับเปียก
เอาเลยไปเก็บมา ไปเก็บมาเร็ว
ไปแล้วครับไปทางอื่นแล้วเอาเอาเห็น ผีเสื้อครับ ครับวนไปวนไป เออได้ เล่นสนามดินครับ อยู่ตั้งแต่เทิงปูนมาเลยว่า เย็นดีว่าซั่น ครับหลังจากลงน้ำแล้วมารวยครับอันนี้ต้นบักนาวครับ ถืกดินครับถืกฝนครับงามครับ ช่วง สองเดือน ที่ผ่านมานี่บ่ปานใดครับมาถืกดินงามครับ ครับหลังจากลงน้ำก็เอา ได้ขวดก็กัดเล่นแล้วเอาไปไป เออใส่เนาะวะเนาะ ไปแล้วครับไปแล้ว เออเออ เออเอา ครับหลังจากไปเล่นกลับมาก็สิประมาณนี้ครับ เรื่อยๆเมื่อยครับเมื่อย เบิ่งครับ อากาศครับ มาเลย นี่คืออาการเมื่อยครับ ครับได้ยิน ยินเสียงอย่างนั้นเนาะ โลกเลขโลกเลขเอาเอาเอา เฮ้ เฮ้ เสียงหมูมันหอน <laughs> เลยเลยกำลังงงๆ ครับผมรัดคอหมูย่างครับพาน้องมารวยออกย่ามเที่ยงๆครับ อ่ะคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามเราเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ